สวัสดีจ้า พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกคน มื้อนี้เฮามาเฮ็ดยำวุ้นเส้นกินกันเด้อจ้าเด้อ รสชาติแซ่บๆอุ้ย
ขึ้นไปนอนไป
ขึ้นไปนอน
อืมอืมขึ้นไปนอนแม่กวย
มาลูกตื่นพอดี เฮ็ดยำวุ้นเส้นรสชาติจัดๆแซ่บๆค่ะ เราก็มีวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น มะเขือเทศ หอมใหญ่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เรียกอะไรแม่
หอมแขก
<laughs> หอมแขกหอมใหญ่ไม่ต้องโอผักกระเฉดหมูยอแล้วก็ หมูสับครับผม ส่วนน้ำยำเราก็มี เนี่ยเราปรุงน้ำปลาอย่างดีแล้ว เอ่อ ผงนัวตำพริกตำอะไรด้วยนะครับ ส่วนกุ้งไม่ได้ใส่นะครับอันนี้เอา <laughs> ต้มให้ลูกซื้อมา
ซื้อมาให้ลูก
กี่บาทเนี่ย
ร้อยหนึ่งเนี่ย
ร้อยหนึ่งได้ประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละครับผมนี่นี่เขาอยาก แกะกำลังกินอยู่นอนเพิ่งตื่นนะครับ
ใส่จากสองตัว
โอ้ยเลี่ยมตาไหม กินกิน กินเลย โอเค เออกินกินอย่าเขิน อร่อยไหมโอ้ยเหลี่ยมตา ถึงตัวแล้วก็นอนเปรย์อยู่นะ นี่นี่ กินอะไร โอ้ย
กินอะไรคะ
นอนเพิ่งตื่นนะครับขอโทษ หนูเพิ่งตื่น
ยังไม่ได้มัดผมให้เลย
เดี๋ยว กินเลยลูกกินเลย อยากกินกุ้ง <laughs> อยากกินกุ้งเหรอ อร่อยไหมหวานไหม
ไม่ต้องกินหมกพริกเลย
เออไม่ต้องกินหมกพริกเลยโอเค เดี๋ยวแม่แกะให้
เออ
เออโอ้ยตีลังกา โอ้ยตีลังกาข้างนอกมันหนาวพี่น้องก็เลยได้ให้เพิ่นมานอนข้างใน ธรรมดาก็นอนข้างนอกพุ่นละแต่ว่าลมแห้งครับ แม่เพิ่นแกะกุ้งให้ อยากถ่ายคลิปเอาเอาเอาอยากถ่ายคลิปก็นั่งดีๆ
อย่ายันแม่
อย่ายันแม่ที่เราแม่ไม่เป็นโอนชิล่าที่มันบาปดิ ฮะ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อย เมื่อคืนทำไมไม่นอนหนูนอนกลางเวรเยอะเหรอ ใช่ไหม
น้องอ้วก
น้องอ้วกเออเมื่อคืนอ้วกด้วย ได้ซักผ้าห่มเลยเห็นไหม กินเยอะบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ กินให้พออิ่ม
พาขวัญยังไม่อ้วกเลย
<laughs> น้องเนเน่อ้วกเหรอ
พาขวัญ เพื่อนเพื่อนพาขวัญยังไม่อ้วก
จ้า กินกิน
หนูก็อ้วกคนเดียวเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวพ่อไปเก็บผ้าห่มให้ซักเดี๋ยวมันจะปลิว เออกินเลยค่ะเคี้ยวให้ละเอียดนะ เลี้ยวเลี้ยวแต่คิดอยากพี่น้องลักมือก็คิดอยาก เค เอฟซี
พ่อรู้นะ
เออเก่งมากโอ้ยโอ้ย
ตีลังกาเลย
ลักมือก็คิดอยาก เคเอฟซี หูจักความเด้เฟรนช์ฟรายเพิ่นหูจัก เค เอฟ ซี หรอกเพิ่นหูจักเฟรนช์ฟราย
อ้า อ้า
อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายแม่ยำก่อนนะ กินเลยนะ เป็นไร เฮ้ยจี แกล้งพ่อหรือเปล่าวะมันโดนปากกันลูกโอเค มาพี่ดอง เจ้าได้ยินเสียงลุ่มบ่ คอยซักผ้าไว้ค่าเดียวเต้นขึ้น ตาค่าเดียวนึง แห้งแล้ว อ้าวไหนใส่กุ้งด้วยเหรอ
ขอลูกสามตัว
อ๋อของลูกสามตัว นี่ของลูกค่อยเด้อ โอ้ใส่ผักกระเฉดนี่จริง สุดยอด ความแสบเลยนะ
เจ็บแล้วลูก
คลุกเคล้าให้เข้ากัน แม่ว่าทำยำนี่อร่อยมากเลยนะ ย่องจะเบี้ย หมอหานี่
งั้นแล้วได้กินแต่ฝีมือเมียเนาะพี่น้องฝีมือคนอื่นบ่ได้กินนะ
คือจังสิคิดคือพี่น้องคือจังสิคิดดอก แต่หน่อยเอ้ยเจ้าก็ย่องจะเมียเจ้าเนาะ
อืม
ที่เจ้าเฮ็ดกับข้าวเมียเจ้าคือว่าย่องแน่ว่าซั่น
มัน
เพิ่นแล้ว
ให้เมียย่อง
เจ้าก็เฮ็ดกับข้าวน่ากินอยู่ได้แต่หน่อยว่าซั่น เมียเจ้าคือบ่ย่องเจ้าแน่ เอาวันนี้ที่เด็ดของเฮาก็คือ เพิ่มความมันครับผม โดยถั่วลิสงคั่ว คั่วแล้วก็ใส่ตู้ ซื้อมาเด้พี่น้องซื้อคือเจ้าคั่วมาแล้วเฮาก็ใส่เก็บรักษาไว้ในตู้ ใส่ถุงไว้เด้ออย่าไปใส่กระปุก นี่ ชิมเมืองชิมเมือง ชิมเมืองชิมเมืองอ่าเงาๆลิ้นน่ะ แลบออก
นี่นั่นเป็นของลูก
อันนี้มันเป็นของลูก
เออของลูกอืม ไป ไปเดี๋ยวจัดเวทีตีกันอีกแล้วครับผม
ไป อร่อยไหมคะ
ไม่เหมือนกันเลย
ไหน
ไม่เหมือนกันเลย
เหมือนกับใคร
ไม่กันเลย
เหมือนกับหนู สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินยำวุ้นเส้น
นั่ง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  เหมือนกันเลยเหรอ
ไป นั่งตันทางผัวข่อยเบิด
เหตุการณ์เหตุงานเรียบร้อยแล้ว กะ อืม
แล้วคือจังไหนบุเราอยากกิน
อืมครับ
ยำไม่ค่อยกินแน่สันบ่ ค่อยอยากสัน อืม แข็งแข็งแข็ง
ข้อยบ่ได้กินมาหลายปีแล้ว
ตะกี้ยำแซ่บซุมื้อเนาะพี่น้อง
ลมแห้ง
พัดจะพาปิวเบิด
อืมเดี๋ยวพาแห้งมัน
อืม ปิวเวอร์เวอร์เวอร์
อะไรแม่
ถึงอะไรลูก
แม่
จ๋า
อืมครับ เอาไปกินข้างนอกมันลมมันแห้งนะพี่น้องไม่ได้ยินเสียงลมเขากล้อง
วันนี้บ่อยเพิ่นนอนโดดแน่
อืม
ๆเมื่อคืนนี่ตีหนึ่งอ่ะ คิดเปิ้งพี่น้อง
แล้วมากวนข่อยพี่เด้ ไม่อยากข่อยพี่
อิหยัง
ยัง อืม ก็เล่นผ่าผลก็เล่นผ่าผล
นอนสี่ชั่วโมงอ่ะเมื่อวาน เน่ๆหยิบกระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อย เนี่ย
วางไว้ก่อน เอามาหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
เริ่มใส่รู้เรื่องแล้ว เวียดนามยิ้มยังฮะใส่ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้
เขาห้องน้องห้องน้ำเขาได้ แต่ว่าเขาดูห่าง
คอยคิดบ่พอนะ สักโขกเล็กหน่อยนะ คอยไปเห็นยุงเลี้ยงตาฮักตาฮัก
ค่อยๆ
ถ้าเจ้า เออ ถ้าเจ้ามาติดเจ้าที่เขาไหน
อันมันใส่มันใส่กดบ่
บ่เจ้าแม่
ฮะ
พ่อกับแม่แม่ที่เขาไหน
บ่กะพ่อแม่ก็นั่งอ่ะ
เอ้ย
อืม นั่งหย่อคือเก่า คือจะให้ดู โอ้ยใหญ่เดี๋ยวก็ใหญ่เด้
เอ้ย
อยู่เรียนอยู่โรงเรียนศูนย์ มันมีชักโครกตั้งหนานั่งพอดี
มา
เมื่อนั่น ข่อยพาไปวัด นั่งก็บ่ได้เว้ยดากคุณลุยลงไปเลย
โอ้ยใส่นี่หลายบท ผักอันอหย่างนะ ผักกระเสียด มันเลยหาตอนนี้บ่พอ ขอบคุณค่ะ
หลาที่แล้ว
อีหลาเสร็จแล้ว
อืม จ้ะ
ย่างต่ำกล้องพ่อ
อีหลาอีหลาเช็ดปากหนูแล้ว
พี่
จ้า
แล้วอีหลาคือเอามาให้แม่ค่ะ
เอาไว้ให้แม่หนู
กินกุ้งมันหรือเปล่า
กินกิน
กินเร็วๆมันจะตัวใหญ่
น้องตัวนี้หลายังชิโตใหญ่คือเพื่อนเพื่อนข้าขวัญ
จ้า
ข้าขวัญอ้วน
อืม
พ่อหนูมองไม่เห็น
น้องบ่เห็นดอก
หนูไม่เห็นพ่อ
เอาออก
พ่อเอาสบายแม่
อืม
พ่อ เอาผ้าออกให้แม่พ่อ หนูมองไม่เห็น
จ้าเอ อ ไปเอากุ้งมากินเร็ว
พ่ออะไรอ่ะมึงแมว อย่ามึงแมวแมว แมวกันละครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้มีไฟไฟแม่ต่อแบบ อันนั้น
ว้านั่นไหนนะ
<laughs> ฮะ ไปปะ
อืม ขอปิดแล้ว
อย่ามึงแมวครับอย่าบังแมวครับ
อยากดูแมวเหรอ
ไม่เราจะบังตัวนี้
ตัวนี้พ่อทำไม่เป็น
พ่อทำเป็น
พ่อทำไม่เป็น
พ่อ
แม่
เรากดตรงนี้ตรงนี้นะ
ทำยาก เออมันทำยากพ่อทำไม่เป็น พ่อไม่นิยม บักแอปเปิล พ่อทำไม่เป็นเอา พ่อทำแต่แอนดรอยเป็น
ไม่สุกเลยไม่สุกหรอก
ฮะ <laughs> ไม่สุกเหรอ
มันก็สุกเหมือนกัน
เดี๋ยวให้แม่ทำให้พ่อทำไม่เป็น
มีสุกมาก แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลลำกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลลำกอกล้วยส้ม
อืม
มะละกอ ไม่ใช่ลำมะกอ
แต่หน่อยเฮ็ดบ่เป็นเนี่ยบ่แม่นบ่มัก ก็เฮ็ด มัน ระบบป้องกันมันดี
แล้วก็
ระบบเครื่องระบบอีหยังมันดีไหม ใส่จะแอนไลน์สักหน่อย
มา มาแม่จ๋าทำให้มาลูกมา กินน้ำก่อน
อิ่มแล้วบ่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แค่ว่าเราบ่ใส่เส้นสด
ฮะ
มันก็เลยแข็ง
มะละกอ แม่มะละกอแม่
เออ ข่อยไม่ได้ลวกเส้นด่วนนะพี่น้อง
แม่มะละกอ
ข่อยลวกหน่อยนึง
แม่พูดทำไมมะละกอ
มะละกอกล้วยส้ม
แม่มองพูดเลย
แม่บ่พูดเลย
มะละกอไม่ใช่ลำมะกอ มะละกอ มาแม่ทำให้มา
เอาซอสมาให้นะแม่ เอาแม่ทำให้
หนูไม่รักแล้ว
อืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าทำแบบนั้น ถ้าทำแบบนั้นจะโดนฝ่ามืออรหันต์
เดี๋ยวทำมันนั้น เอาไว้กิน เป็นหมดกี่ตัว
มา เราจะดูอะไร
แมว
แมว
เครื่องนี้มันมีแมวด้วยเหรอ
นี่
อย่าบังแมวแมว ต้องแมว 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 เลือด ไม่ชัด อืมอืมอืม
เออมันบีบหัว
อย่านวดแม่ แม่เปิดแอร์ให้แม่
เปิดแอร์ใช่ นี่จะแอร์กี่
อืม แซ่บพี่น้อง เล่มเหรอ ผู้หญิงกินหน่อยๆมันก็อ้วนนะ ผู้ชายกินหลายบ่อ้วนเลย กินซับแมวดมหนึ่งก็อ้วน
เอ้า
ขาหมูจะหน่อยมาก แล้วบ่ต้องเอาเนื้อนะ เอามันๆน่ะจะหน่อยมากมาก ไปสั่ง หนังหนัง หนังหนังเป็นกับข้าว
เอ้าเนเน่
คากิ
โอ้ย
สมัยแต่ก่อนร้านอยู่พระโขนงอ่ะ ร้านขาหมู โคตรแซ่บเลย เขาเจ้าจะขายยามมื้อแลงนำฟุตบาทไหมพี่น้อง ตรง สุขุมวิทสี่สิบแปด พระโขนง ซุมื้อเขาเจ้าเซาขายแล้วมั้ง
แม่น้องน้องน้องมาหาน้องแม่ แม่น้องมาหา
บิงบิงนะเนี่ย อันเนี้ยบิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่บิงแล้วอะไร
น้อง
น้องอะไร
อืม บักทั่วมันเลย
น้อง แม่หนูอยู่แม่ แม่น้อง แม่
ใส่ผักหลายพี่น้อง ใส่บักเขือเทศถึงพริกถึงขิง
แม่ อุ้มน้องนี้หน่อย
เอเอ เอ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 
บักเขือเทศ ไปล้าง มาใส่ข้าวผัดอีกได้เด้อ
แม่ให้น้องเลี้ยง
เอาเบิ่งเบิ่งค่ะ
ไป ไปก่อน
ไปปิดกล้องให้พ่อ
พี่กล้องให้พ่อนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ